เรามาต่อกับ จากที่เมื่อวานนะครับ เรา ได้รับ quest จากพ่อเฒ่าไอ้ Grand Legend แล้วนะครับ ให้ไปProtect the Guardian นะ Discover the Wellspring Temple in the Temple Step ก็คือไปอีเคีย Temple Step มั้ง ไปค้นพบ Wellspring Temple ก่อน อะไรสักอย่าง อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มี คนฟ้าหน้าดำแล้ว เรียกลูกสมุนลูกสมุนจงออกมา ลูกสมุนออกมาแล้วนะครับ โห เท่ไม่หยอกเลยเนี่ย เนี่ย2 1 0ปล่อยแสงซะ อ๋อไม่ต้องปล่อยแสง โอเคครับ ช่างหัวมันนะครับ โอเคมันจะ ฮิวเราเรื่อยๆ กระตุกเชี่ยๆเลย ไปทางไหนเนี่ย ไปทางไหน ไปทางไหนเนี่ย อ๋อมีดาวนี่ครับสังเกตดาว ไป Protect the Guardian กัน
You just get here?
อะไรทำ อะไรทำบอกว่า อะไร
State your business.
อ๋อ good luck thank you thank you thank you yeah yeah ไป โลกนะครับ เราจะไปเผชิญโชค เจอกับสิงสารสัตว์ต่างๆนานา อยากได้ความแรงๆจุงเบย ช่วงนี้อากาศหนาวเนาะ วุฒ มาที่ไหนเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย ธนู มีธนูอ่ะ เก่งอ่ะ โอ้โห level up ในที่สุดครับ
You have become more experienced.
ไปซ่อนกัน เมื่อวัน โอ้โห ลืม up status เราก็ต้องดู item ประกอบเลยครับว่าเราอยากได้อะไรบ้าง เพื่อการ cast ที่เราจะ up ให้หมดเลย มี ลอง skill ดิ up ไม่ให้หมดแล้วครับ อันนี้เป็นเกาะ ตรงนี้เป็น อันนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ไม่ได้ ต้องการอะไร ต้องมีชิว โอ้ยุ่งยากเหลือเกินครับ up มาเสียเปล่าไม่มีชิว เอามาดู status ที่เราต้องใช้ strength 27แล้วก็มีเลเวล6นะครับ แล้วก็เน้น strength เลยครับ strength เยอะ up 5เลยดีกว่า ไม่เสียครับ เราจะต้องการ อันนี้จะบวก critical attack ด้วยนะครับ critical strike เอาบวกเข้าไป โอเคเลยนะครับ มาให้ก็ลุยได้ละ
You a new recruit?
เฮ้ย เฮ้ยลืมเอาปลามาว่ะ กลับไปเอาปลา ความโหดของมัน
กลับมาแวว
What's your business here?
เฮ้ยมี quest บอกนะมี quest ตกปลาก่อนแล้วกัน
ฮึบ แม่งได้แต่ nothing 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 at all อู้หูอู้หู โอ้โหอุ้ยได้ปลามาแล้ว Canal Shark นะครับปลาน้อย shark น้อย อะไรอ่ะคุณให้ผมทำอะไร ครับ
What's your business here?
โอ้จะไป Temple Step พอดีเลยเชฟล่ะ ใช่ได้ quest มาอีกอันนะครับเ
You have a new
ป็นอะไรสักอย่างเลยครับตามดาวไปอ่านไม่ออกก็ตามดาวไปครับ
เฮ้ย นะจะเผชิญโชคละ เนี่ย โอ้ยสองตัวคุ้มไหมวะลองดู ปลากลัว ต้องเจอ จงเสพ มาแล้วนะครับ ซัดมันน้องเอ้ย อุ้ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายแต่ดูกันไป เอ้ยอ๋อมันแล้วแต่ชนิดของปลานะครับถ้าเกิดเราให้มันกินปลาอะไรก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ รูปแบบของชนิดนั้นนะครับเฮ้ยติดพิษ <coughs> ธรรมดาครับคนนี้ขึ้นสะพานไป ตามดาวตรงนี้นะครับมี ตัวน้อยออกมา เฉง เฉงไปเลย อยู่ได้5 นาทีรู้สึก โอ้ติดตรงน้ำได้ด้วยอะ หมวก อะไรอะ ตายเหอะ คุ้มไหมเนี่ย นอกจากทำอะไรมันไม่ได้แล้วก็ เอ้ยจะรอบหลังเหรอตุยแดะตุยตูดเหรอจ๊ะ จะ ตุยเหรอ ตุยเหรอ ฆ่ามันฆ่ามัน หืออะไร แมงหือ ไปไหนจะไปไหน เม่นเหรอครับ มาไม่หือไม่หือ ผมไม่หือนะครับ
เฮ้ย พบอะไรบางอย่าง โอ้เยกมึงมาผิดที่ละมึงมาผิด ที่แล้ว มึง เก่าอะครับ The Ring Fire Ring นะครับ อ๋อแจกตังค์แจกตังค์โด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  ที่เราได้โอ้ยอะไรมา Health โอ้ย Health Potion โอ้ยมีหมวก นี่โอ้เท่ไม่หยอกเลยเนี่ยอันนี้บวก อันนั้นดีกว่ารู้สึก ที่มีได้ ไม่รู้อะไร ช่างมันเตอะ เก่าเหรอ เจอลูกน้องเจอลูกน้อง นี่ต้อง skill สักหน่อย skill สักหน่อย เฮ้ยไอคนนี้มันมีปัญเอานึกว่า
Yes.
เดี๋ยวเคลียร์ให้ รู้สึกจะมันเฮ้ยตัวอะไรวะ แม่งเหมือนคนให้ช่วยเลย
Safe travels.
พอจะ อ๋อมันไม่ได้ยุ่งอะไรกับเราหรอกครับเฮ้ยนายนอนทำอะไรอ่ะ นายไม่กลับบ้านนะนี่นอนข้างทางยา พยาซีเคิลด้วย สีเขียวใช่ป่าวะ ตามทางของเราดีกว่าอย่าไปยุ่งกับใครเลย ดีกว่านะครับ โอ้ตังตัง ตังกระจาย กระจายกระจาย กระจาย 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 เลยเป็นโจ๊ก ในหินไม่ค่อยมีอะไร โอ้ยอย่ามา โอ้ยตีสัตว์บัวมึงสัตว์มากตีสัตว์เกินไปตามทางของเรานะครับไม่ต้องสนใจใคร โอ้ยมึงยิงเหรอ ยิงเหรอ99ครับ99 Golden Key Golden Key ไม่ยอมตายแม่ง มันไอ้เคียนะมันคือให้รอด เลยต้องโชว์ศักยภาพของ skill ซะหน่อยเปลืองชิบหาย เออจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เคียนั่นมีปัญหานะครับ ที่อยู่ข้างบนแล้วเก่าอ่ะ แม่งเก่าเหรอ คือแบบ เอา ติดสตันได้ไง อะไรอะไรหือหือ ต้องให้สัตว์เคลียร์ อูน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  เอาไม่ใช่ทางนี้อ่ะนึกว่าให้ขึ้นไป
Glad you made it. You just get here?
ลิงวูด ริงวูดเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กดผิด มันใส่ให้เราแล้ว เชด กูไปผิดทางแล้วนะ
มีป้ายบอกเลเวล6ถึงเลเวล8จะรอด loading นานเหลือเกินนะ นานไปแล้วนะ นานมากเลยนะนอน นอน นอนนอนนอน มาแวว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  ไปตามตอนนี้เราเลเวล3นะก็ตีอุ่นอุ่นคืออะไรรู้ ไหมเธอจ้า อ่านว่าอะไรวะ โอ้ย คุ้มไหมเนี่ย ตีสัตว์กูเหรอ เดี๋ยวไปให้แดกปลาซะหรอก โอ้ คุณจะไปไหน ชานทัวร์ จัดให้ ไม่ใช่แล้วนะครับ มีปัญหา ต่างทั้งนั้นต่างทั้งนั้น อึช โอ้ไม่ตีแล้วเนี่ย เปลืองแรงชิบหาย ไปตามดาวไปตามดาวเร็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 ว เดินไปตามทางของเราไม่มีใคร สนใจเลย สนใจเลย ออกมาลูกพ่อ กุมารทองปลุกกุมารทองปลุกกุมารทองอยู่มากุมารทองช่วยพ่อได้ มาฮิวมาฮิว ตามดาวนะครับ เฮ้ยจุ๊บจุ๊บโอ้ยเกือบเกือบ ละ อ๋อเป็นกับดัก Discover ทำภารกิจหนึ่งเสร็จนะครับ Helmet Armor Wall Breeze Beast สู้ผมไม่ได้หรอกครับ คุณ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น หาวันนี้มึง เฮ้อเหรอโอ้ โอ้ยร่วมใจกันตีกูเลยเจ็บเจ็บ เดี๋ยวอีตัวนี้ วุบรู้ละนี่เรามาตรงนี้ไว้
You have become more skillful.
งับ เฮ้ยไม่งับวะ เฮ้ยไม่งับโอ้โหมีเรื่องแล้วกู มีเรื่องแล้ว เชียไป เข้า ก่อนที่มันจะตีเราก็ โหหนูแม่งหายไปแล้ว
สู้มันยังไงวะเนี่ย ตีไม่เข้าเลยทีเดียว เชด วนวนวิ่งวนต้องใช้สเต็ปนี้ สองตัวทำอะไรได้เนี่ย เดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ คิดก่อนคิดก่อน นะครับ สัตว์กูทำ เชี่ยอะไรอยู่ ต้องให้ได้อีก นี่มาตัว เย้เกือบตายแล้วนะเนี่ย โอ้ยโดให้หมด โดให้หมดโดให้หมดโดให้หมด ของมันเยอะของมันเยอะ กดใช้ไอเทมอะไรบ้างต้องมีไอเทมตรงเนี้ย สึกจะทำภารกิจหนึ่งสำเร็จแล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อู้ยสีเฉียดตูดเฉียดตูด เฮ้อใช่ไหมครับ เดดฟินเตอร์ เดดฟิงเกอร์เดดฟิงเกอร์ มี พลังงานบางอย่าง
Your task is complete.
พลังภารกิจหนึ่งสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว กลับไปทางเดิมนะครับ นี่ก็ตายซะยากเลย เฮ้ย ลืมอัพ แม่ไม่ได้ อัพเฟีย3 1โฟกัสโอ้เดี๋ยวโฟกัสงอนเดี๋ยวโฟกัสงอน โอเค อัพอย่างนี้เรื่อยๆครับเอาตามความคิดเราครับไม่ต้องเปิด อะไรมากมาย สเต็ปวับ ไปทางนี้ครับ นี่ก็ทำหนึ่งเสร็จ
ที่เรามานะครับ จ้างกู มึงต้อง จ้างกูตรงไหนอะ คนจ้างอยู่ตรงไหน ตอนนี้เราคุมแล้วครับ ใครมาหือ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  ตึงตึงตึงเฮ้ย
How may I help?
เย้ช่วยมันได้แล้ว ภารกิจ โอ้ ไม่ดีกว่ากันเลย แพงสุดแพงสุดโอ้ กางเกงตัวนี้มัน เอาตัวนี้กัน สร้อยคอทองคำ ใส่ก็ไม่ได้ อ๋อใส่ให้มา ได้เว้ย ปึ้ม มามีไอเทมแล้วครับ มาไอเทมแล้วเท่เท่เท่ ทำเพื่อใคร ทำทำไมก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ เริ่มเพลอนะครับระหว่างการเดินทางก็ต้องมี ขับร้องบทเพลงอันไพเราะบ้าง นิดนึงเนาะ หรือว่าเมื่อกี้วะเราทำ quest ก็ยังไม่ใช่
What's your business here? What's your business here?
คนนี้นี่เอง อะไรเนี่ย เท โอ้ฉิงปิ้งไปเลย เอ้ย นี่จริงกว่า จะใส่ไม่ได้วะ นี่มาใส่เนี้ย กิมมาว่า ได้มาแล้วจะรีรออะไรเล่า อ๋อใส่แล้วเหรอ แชมไปเลยแชม เฮ้ย มีที่วาร์ป
State your business.
มีที่วาร์ปก็ไม่วาร์ปเลย ภารกิจก็เสร็จไปบางอย่างจาก
Tempo Step Step Tempo Tempo Step ว่ะ แล้วก็กลับมาเพื่อเอาของ
loading นานอีกแล้ว มาแวว จุติแวว โอ้ไปทางนี้เว้ย เวลาที่ทางนี้เรายังไม่เคยไปเลย มันไม่มีอะไรมั้ง เวลาที่เราชวนกันแหวกว่าย รัก เฮ้ย มีคนตายอยู่ตรงนี้ ต้องโด มีคนตาย อู้ เฮ้ย แฟนตาซี เจอกูแฟนตาซี เอ้ย นี่แม่งแฟนตาซีจริง เดี๋ยวนะ หนูกูอยู่ไหนเนี่ย หนูกูอยู่ที่ไหนนักเวทแฟนตาซีเหรอ แฟนตาซีใช่ไหม แฟนตาซีต้องตายด้วยการแฟนตา อีกแล้ว อีกแล้ว ของนี้ต้องอย่าให้เหลือครับ เป็นภัยต่อ ผู้คน เอา เรียกกุมารทองหายไปแล้ว กุมารทอง หิวพ่อสิลูก ไม่ไปแล้วทางนี้ เดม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 มันจะงับเท้าเราไหมปึ๊บ งับนะครับ โดนหนู เฮ้ย เหลือตัวเสียสมัครสังคม เฮ้ย มีอะไรยิงกู เหมือนมี อ๋อ ไอ้เหี้ยเนี่ยมันงับขา อู้ เยอะ เยอะเลย ต้องเจอพลังแห่งความแฟนตาซี ต้องอย่างนี้นะครับ ความแฟนตาซีไม่มีมากหรอก แต่มีทั่วไปพบเจอ โอ้โห เยอะอีกซะด้วย นี่มา โอ้ย โอ้ย ต โดนกัดก็ตายได้แล้วนะครับ รอมารอมา รอมา จะโดนงับนะครับ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอย่างนี้มันมีเจ็บ
You have become more
มีเจ็บ มี เจ็บ มีเจ็บ มี เจ็บ มีเจ็บนะครับ เจ็บไหมไม่เจ็บหรอ ไม่เจ็บใช่ไหม เจอพลังความแฟนตาซี มาตัวตัวเลยตัวตัวไม่จริงลูกน้องมาสู้สิฟ้า ต้องหนีถอยมาก่อนแล้วก็แฟนตาซีใส่มันแฟนตาซีใส่มันยังไม่ยอมตายใช่ไหม อย่าให้มันตีได้ครับจะเจ็บจะเจ็บ อู้ไอ้นี่แม่ง โอ้โหเสือกสะเอือกสะเอือกต้องโดนต้องโดน จึ๊บ ทุบมันมาทุบแข่งกันใครจะตายก่อนทุบเอเป็นมีชัยเหนือสัตว์ประหลาดนะครับ นอกจากจะมีชัยเหนือปิกาจูแล้วเรายังมีชัยเหนือ สัตว์ประหลาด ไม่ธรรมดาจริงนะ แจะแจะแจะเฮ้ยทางนี้ก่อนโอ้โหเจอลุมยำอยู่ เชเลย เฮ้ยแฟนตาซีใช่ไหมครับแฟนตาซี แฟนตาซีใช่ไหม แฟนตาซีมากใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ โอ้ไม่สู้ดีสถานการณ์ไม่สู้ดีแต่กูสู้แต่กูสู้ มีความแฟนตาซีหลงเหลืออยู่ในตัว เออ ต้องให้ได้อย่างนี้แซ่ อันนี้เล่นได้หลายทีแล้วมั้ง <laughs> ไม่รู้กี่นาที น่าจะหลายนาที โอ้ยดงสัตว์ป่าดงสัตว์ป่า พวกนี้มัน แฟนตาซีซะเหลือเกินพวกนี้ โอ้ยมีหัวหน้าอู้หัวหน้าเผ่า ลุมเลยครับลุมเมตกขับบักคักเลย ชิปแซดเพื่อ
Your pet is wounded.
ชิปแซดมา อ๋อ นี่เพชรนี่เอง ความทีมไม่สิ้นสุดแฟนตาซีไม่สิ้นสุดครับเราสายบู ล้างผ่านล้าง แฟนตาซีมากใช่ไหมโอ้มีพลังเวท เป็นงี้ต้องโดนตุบตับตุบตับ ใกล้ตัวมันไม่สู้เราหรอกครับ ตุบตับอย่างหนักอย่างหนักหน่วง อยู่ได้อยู่แล้วจะไปกลัวอะไร กลัวอะไรใช่ ไหม
ทุบตับปิดฉากด้วยพลังแฟนตาซีเอาตายก่อนทั้งนั้น ไม่ไหวเลย แค่นี้ก็ตายแล้ว พวกนี้ก็ยังไม่เลิกลา ไม่เลิกลาซะทีเดียว ตายด้วยความแฟนตาซีนี่แหละตายไปกับความแฟนตาซี เบื่อคำว่าแฟนตาซีเหลือเกินต้องตาย คือแฟนตาซีจะเทียนไปแล้ว เริ่มรำคาญตัวเองนะครับ นี่สัตว์ป่าเริ่มขายเลือดแล้ว โอ้ย โอ้ย มันมีเยอะมันมีเยอะมันมีเยอะ แต่เราแฟนตาซีกว่าโอ้ยแม่งไม่เลิกไม่เลิกใช่ไหมตายเถอะสปินเตอร์ ฟินเตอร์ เฮ้ยมีตัวใหญ่วะตัวใหญ่โหตัวใหญ่ แฟนตาซีจะ ไปแล้ว โอ้มันดงปีศาจชัดๆเลยเนี่ย เหมือนเราไม่เคยมาทางนี้ครับตอนเล่น เอมเบอร์เมดไม่เคยเล่นมา ตายไปแล้วลอกแล้วลอก เอาเก็บของช็อกกงช็อกกัน เฉงเอาเสีย เจ๋งเอาเจ๋งเอาศาสตร์ ก็เดินไปเรื่อยๆตามทางเข้า เฮ้ยต้องโดนความเป็นแฟนตาซี เอาเฮียไม่ยอมตายไม่ยอมตาย เจอพลังเมดรุนแรง เฮ้ยพบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เขียนเราก่อนเดี๋ยวเรื่อง หิน ตัวนั้นระวังอย่าย่องอย่าย่องอย่าย่องตัวนี้อย่าย่องเหมือนกันย่องหา หลังแอนหลังแอนรู้จักบอก เฮ้ยเจอบอร์ดขึ้นบอร์ดหรือไงไม่เห็นมีอะไรเลย ตายตั้งแต่ตุ๊บแรกแล้ว หนูจัดหมดนะครับตอนนี้ นี่ไม่กี่นาทีเนี่ยลืมจับเวลา เฮ้ยเริ่มมีพลังมันเริ่มมีความแฟนตาซีเกิดขึ้นในชีวิตแบบทรัพย์สินละ ตีถังตีขวด จักยังหรอก เอกถึงที่แล้ว ก็ขอ เดี๋ยวขอดูเวลาแป๊บเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อมาจุดหมายเดียวกันนะครับ เฮ้ยมันลงมาได้ไงวะ ลงมาได้ยังไงเนี่ยไม่น่าเชื่อ ไปตีสิ่งที่เรา ครับเรา มาไกลพอสมควร อย่าให้สัตว์ มาไกลพอสมควร ก็ เจอปืนแบบพี่เอกก็ไม่ได้เจอกันเฉยๆก็ได้ ครับเจอกันเดี๋ยวเรียกกุมารทอง ลาด้วยการเรียกกุมารทองแสงสีอลังการ โอเคครับสวัสดีครับ